ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธของ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละออนะครับ บูธนี้เป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ไพน์แอปเปิลเยลลี่นะครับ ครับผมก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับเจ้าของบูธก่อนเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ปถาวโรค่ะ
ครับผม แรงบันดาลใจ หรือ ความคิดเนี่ยของน้องเนี่ย น้องได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับจึงจะทำเยลลี่
ค่ะ ก่อน
ไพน์แอปเปิลเยลลี่นี้ขึ้นมาครับ
อันนี้หนูจะให้พี่ดูอันนี้นะคะ อุ๊ย โทษทีค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เพราะว่าหนูเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
อ่าครับ
ก็คือแต่มันจะมีอาจมีหลายรูปแบบนะคะ
มองกล้อง
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ส่วนประกอบของมันนะคะ ก็จะมีแปะแซเจลาตินนะคะ แล้วก็น้ำตาล ซึ่งส่วนประกอบพวกนี้นะคะ ไม่ให้สารอาหารอะไรเลย นอกจากเป็นโรคอ้วนหรือว่าทำให้น้องๆฟันผุแล้วก็ได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะ
ครับ
หนูจึงคิดว่าจะทำยังไงนะ ถ้าให้มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าต่อเด็ก แล้วก็สามารถรับประทานแล้วก็สะดวกสบายหยิบง่ายอะค่ะ
ครับ อืม นี่คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของหนูเองค่ะช่วยกันคิดในกลุ่มค่ะ
นี่ครับคือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ไพน์แอปเปิลเยลลี่นะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการผลิตเนี่ยยากไหมครับ
อันนี้ก็มีกระบวนการก็มียากนิดนึงค่ะ เพราะว่าต้องศึกษาสภาวะของสารต่างๆ ที่เราใช้ว่าสภาวะอันไหนถึงจะเหมาะสมที่จะได้วุ้นน้ำสับปะรดอันนี้มาใช้ทำค่ะ อันนี้หนูก็จะอธิบายตามรูปภาพนี้เลยนะคะ
อืม ได้ครับ
ค่ะ ขั้นแรกนะคะนี่ค่ะหนูก็ศึกษาสภาวะที่เหมาะสม พอหนูศึกษาสภาวะที่เหมาะสมว่าจะต้องใส่สารตัวไหนแล้วว่าตัวไหนถึงจะดี สารของหนูเนี่ยก็จะมี กรดอะซิติกนะคะ กรดน้ำส้มหรือแล้วก็แบคทีเรียอะซิโตแบคเตอร์ซาลินัมนะคะหรือว่ากรดน้ำส้มสายชูนะคะ
ครับ
ที่มีอยู่ในนี้ แล้วก็แอมโมเนียมซัลเฟตนะคะ ที่ให้ไนโตรเจนกับอาหารนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็จะให้คาร์บอนนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตของวุ้นน้ำสับปะรดนะคะ
ครับ
พอเราทำการหมักเนี่ยของหนูเนี่ยสูตรหนูใช้ทำการหมักเนี่ยประมาณ 9-10 วันนะคะ ก็จะได้หมักวุ้นน้ำสับปะรดนะคะ
ย่อๆหน่อย
แล้วก็ตอกลวดลายต่างๆนะคะ แล้วก็ทำการมาล้างน้ำหมักในน้ำเชื่อมนะคะใส่ผสมสีแต่งกลิ่นค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาอบแห้งนะคะ แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาผสมกับน้ำตาลทรายละเอียดนะคะ ที่เราปั่นแล้วก็กรดซิตริกหรือกรดมะนาว
ครับ
จะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ
ครับ ครับผมเชิญด้านนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ของน้องนี่คือขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ คือการอบแห้งแล้วก็คลุกกับน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายละเอียด
ครับตอนนี้นี่คือสามารถทานได้ไหมครับ
ทานได้ค่ะ ลองชิมได้เลยค่ะ
ครับ
อันนี้คืออันที่อบยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ยังไม่เคลือบน้ำตาล
อ๋อ
แต่พี่ลองชิมอันนี้ดูก่อนให้ชิมอันนี้ ลองชิมดูก่อนค่ะ
อะไรครับ
อันนี้ค่ะ ลองชิมดูก่อนค่ะ
เนี่ยครับ ชิมได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ดูนะครับ ไพน์แอปเปิลเยลลี่ครับ อร่อยครับรสชาติอร่อยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ วิทยาลัย
อาชีวะ
อาชีวศึกษาเอี่ยมละออครับจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ตรงสวนพลูค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ต้องบอกว่า ไพน์แอปเปิลเยลลี่อร่อยมากเลยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ เชิญชมบูธต่อไปได้เลยนะครับขอบคุณครับครับ